สวัสดีจ้ะพี่น้อง คือว่าย่างมาจากที่ทำงานเนาะ ย่างผ่านหน้าโรงเรียนนี่ล่ะ โรงเรียนเอสฟีสวีเดนนี่ล่ะจ้ะ โรงเรียนสอนภาษา กาเหลียวเข้าไปเห็นขาวๆแม่นอิหยังแม่นอิหยังว่าซั่น ไหวบ่มั่นใจแว่เข้าไปเบิ่งจังนะพี่น้องเอ้ย กูดจูดกีดจีดอยู่แม่นเห็ดทั้งนั้นเลยบาดนี่นะ ดอกอันนึงก็ใหญ่โพดโพ เพีย นี่แหมนี่แหมนี่แหม มันเฒ่ามันใหญ่ คักอีหลีได้อเดะน่ะ มันใหญ่ทำหน้าข่อยบัดนี้พี่น้องเอ้ยนะ มันสิมีหม้องให้กินบ่บุมันเฒ่า Yay Yao เก็บมาถ่ายรูปซื่อๆเด้อพี่น้อง เบิ่งเบิ่ง แหน่ ใหญ่โพดโพ โอ้ย <laughs> มันก็ใหญ่เบิ่งมือข่อยเบิ่งมือข่อยโลด โพดแล้วโพดแล้วพี่น้อง มื้อน่ะ <laughs> สะออนนำข่อยบ่ <laughs> เอ้ยพี่น้องบ่ได้เข้าป่าละเก็บเลาะบ้านนี่ก็ได้กินแล้ว เอาจ้าจ้าเอา ใหญ่อีหลีอันนี้นะ โพดแล้วโพดแล้ว พี่น้อง หน้าคนว่าใหญ่แล้วเห็ดยังใหญ่กว่าหน้าคนอีก โอ้ สะออนเนาะข่อยว่า เห็ดอันนี้ละแซ่บพี่น้องมันเกิดอยู่นำพุ่มไม้ เกิดอยู่นำอันอันพุ่มไม้เขาเฮ็ดเป็นรั้วไว้เนาะเลี้ยวเข้าไปแล้วจั่งใดกูดจูดกีดจีดช่วยบ่อายคนมันเด้อ Yay Yao แวะเก็บอย่างเดียวเลยพี่น้องเอ้ย ใหญ่คักบ่ ใหญ่กว่าหน้าข้อยอีกพี่น้อง เบิ่งแหน่ กินบ่ได้ก็สิเอาแต่อันก้านมันจ้ะเอาก้านมันไว้เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดซี้นหลอดเนาะ โอ้ยสะออนเด้หั้นนี่เท่านี้ก่อนจ้าพี่น้อง แกงเห็ดกินกันเด้อสิก้อยสิก้อย บ๊ายบายจ้า